เอาได้ค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้สิพามากินฟักทอง หนึ่งฟักนี่ค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งดู ยั่วๆด้วยกันนะคะเบิ่งดูค่ะฟักฟักทองพันธุ์สีเมืองทองนะคะเนาะ อันนี้มะพร้าวขูดค่ะ มะพร้าวขูดสดๆจากต้นนะคะ ตามด้วยน้ำตาลนิดหน่อยนะคะมาเด้อพี่น้องจ๋า มันบ่มันมากินนำกันเด้อค่ะพี่น้องยายนวลสิพามากินเบิ่งว่ามันสิแซ่บมันบ่แซ่บค่ะ อันนี้คือมะพร้าวของเราเองนะคะ อร่อยพี่น้อง ไม่หวานเท่าไหร่นะคะแต่ว่ามัน มันมากค่ะ ตามด้วยมะพร้าวพี่น้องเพิ่มความมัน เพิ่มความมันนิดหน่อยนะคะ น้ำตาลด้วยค่ะ อันนี้เนื้อไม่เนื้อบ่แน่นพอไอ้เที่ยวที่แล้วเนาะนี่เนาะ ลูกก้อนที่นวลหนึ่งไปนะแน่นพี่น้องจ๋าคนละพัน อันนั้นน่าจะเป็นทองอำไพหรืออะไรนี่แหละแต่ว่าอันนี้เนี่ย สีเมืองทองไม่เท่าไหร่ ลูกใหญ่อยู่ แต่เนื้อไม่แน่น เนื้อแน่นอยู่แต่บ่บ่ สู่อันนั้นไม่ได้ อร่อยค่ะพี่น้อง ยั่วๆนะคะพี่น้องจ้ะ พากินฟักทองนะคะอาหารว่างค่ะ ดูพี่น้อง ถ้ามีกอยอีกนะพี่น้องเนาะ ถ้ามีกอยก็จะอร่อยอีกแบบนึง ฟักทองมันถือกันเนาะค่ะพี่น้องหนึ่งไส้กอยเนาะ แซ่บๆค่ะ ยายนวลมากินเปลือกมันค่ะพี่น้องจ๋ายายนวลว่ามันกรุบกรอบดี อร่อยดี กล้ากินเพราะว่าของเราปลูกเองกินเองค่ะ ของเราปลูกเองกินเองค่ะพี่น้อง ของเราออร์แกนิกนะคะ เพราะว่ายากับไม่ได้ฉีดพี่น้อง ยาก็ไม่ได้ฉีดนะคะเพื่อนๆยาไม่ได้ฉีด ใส่แต่น้ำหมักชีวภาพเพราะฉะนั้นเท่ากับเลยกล้ากินเนาะค่ะเนาะ กินเองปลูกเองค่ะพี่น้อง ฟักทองกับบำรุงสายตาอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้อง ห่วงนะคะประโยชน์มากมายเลย นี่ละจ้ายายนวลพากินฟักทองนะคะเนาะขอบคุณด้วยค่ะเด้อที่ติดตามยายนวลมาตลอดนะคะเนาะขอบคุณทุกการทุกกำลังใจนะคะขอโตกินฟักทองต่อเนาะค่ะเนาะพี่น้องสวัสดีค่ะ